แต่งตัวเป็นร้านเหล้ายังไงไม่ทะเลาะกับแฟน กูไม่ได้ทะเลาะกับแฟนหรอกมึงทะเลาะกับคนทั้งร้านนะ เฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGและนี่คือรายการเฉียบ เฉียบ253ปรบมือ ถ้ามันมีเสียงแบบ ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าที่บ้านเนี่ยทำเรื่องสวนกันอยู่แล้วก็ฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ยก็ต่อเติมบ้านอยู่นะครับปกติไอ้ปิมมันจะถ่ายคลิปตอนกลางคืนแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาถ่ายช่วงบ่ายเลยนะครับทำให้พี่ๆเขาทำงานกันอยู่จะมีเสียง เล็ดลอดเข้ามาบ้างแต่ถ้าไม่มีก็ถือว่าโชคดีแต่ถ้ามีกูขอโทษไว้ก่อนเลยกูควบคุมไม่ได้ฮะ อ่ะขออนุญาตดูลิงก์เปิดเทอมแล้วนี่โอ้โหสนุกสนานกูเห็นคลิปใน TikTok เต็มเลยเตะเพื่อนบ้างกระโดดตบเพื่อนบ้าง เขาไม่โกรธมึงกันเหรอกูอยากรู้อ่ะเด็กสมัยนี้ทำไมมันโหดกันจังวะอ่ะ วันนี้ลิงก์ TikTok เยอะมากครับแทบจะไม่มีอินสตาแกรมเลยชื่นชอบคลิปวิดีโอไหนอย่าลืมเข้าไป follow เข้าไปกดติดตามผลงานเข้าไปให้กำลังใจเจ้าของคลิปวิดีโอด้วย ไปเมื่อคน introvert สอนลูก
ถ้ามีคนแปลกหน้าเนี่ยมารับหนูที่โรงเรียนบอกว่าเป็นเพื่อนป๊าหนูต้องทำยังไงคะ
คุณน่ะโกหกป๊าหนูไม่มีเพื่อน
เก่งมาก
เหงาเหงาเลยฮะ
หนูคะ ถ้ามีคนแปลกหน้าเนี่ยมารับหนูที่โรงเรียนบอกว่าเป็นเพื่อนป๊าหนูต้องทำยังไงคะ
คุณน่ะโกหกป๊าหนูไม่มีเพื่อน
เก่งมาก
มีน้ำตาตรงแก้มคุณพ่อด้วยฮะ จับมือคุณพ่อฮะผมเป็นเพื่อนกับคุณพ่อได้นะฮะ คุณนะโกหกป้าหนูไม่มีเพื่อน อย่างน้อยหนูก็ปลอดภัยลูกไม่ไปกับคนแปลกหน้าถือว่าคุณพ่อสอนได้ดีแต่พี่สงสารคุณพ่อว่ะ เฉียบเฉียบ เฉียบโถลูก เดี๋ยว มึงหิวไม่สั่งข้าวเด็กอะ มึงเอาช้อนแล้วมานั่งกับกูนี่มา โอ้โห มึงทำงานกันเป็นทีม ให้คนชนคนหนึ่งแล้วก็คนหนึ่ง โอ้โหไอ้หนุ่ม โอ้โหแทบไม่เหลือเลยฮะ โลกมันอยู่ยากครับทุกวันนี้สังคมมันเหลี่ยมอะ เฉียบ เฉียบเฮ้ยคลิปวันนี้ดีว่ะ มาอีกแล
อ้วน้
ว
เขาไม่รู้เป็นอะไรแบบว่าเขาคันแบบทั้งตัวยุบยิบยุบยิบไม่รู้แพ้อะไร
แต่ล่าสุดเพิ่งชนะมานะ
เสื้อไม่ได้ใส่
สงสัยแพ้ใจเธอ
แพ้ใจเธอ
แพ้อาร์เซนอลไม่ใช่เหรอ
แฟนน้องพี่ต่อยได้ปะ เน้นปมฮะ
มาบ้านเต็มเต็ม ฮะกินยาแก้แพ้เป็นกระปุก ก็ไม่หาย มันดื้อยาไปแล้วเกี้ยว
เฮ้ย
ไม่แต่เขาแค่บอกว่าเขาแพ้ใจเธอ
เออใช่คือเป็นมุกอะคือเป็นมุก
กูใส่เสื้อผิดตัวเลยนะ เขาแพ้ใจเธอ
แพ้อาร์เซนอล
เขาแพ้ใจเธอ
แพ้อาร์เซนอล
โดนไป 0-1 คาบ้านเลยไหมล่ะมึง เครียดมากล่าสุดเพิ่งชนะนิวคาสเซิลมาดีใจกันทั้งบาง ชนะเป็นบ้างปกติแพ้เป็นประจำแต่แฟนน้องก็เหลือเกินนะ เฉียบ เฉียบอะเด็กแมนยูเหมือนกันเว้ย แต่งตัวเวลาเล่ายังไงไม่ทะเลาะกับแฟน กูไม่ได้ทะเลาะกับแฟนหรอกมึงทะเลาะกับคนทั้งร้านนะ เราเจอแล้วฮะ ฆาตกรห้องปิดตายฮะ คัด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  เขาหาว่าเราแปลกแกว่าเราแปลกจริงป่ะจริงฮะ ไม่ใช่วันนี้โคตรดีเลยวะ เฉียบ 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 วู้ต่อเบื่อแล้วเป็นเสืออยากเป็นเหยื่อให้เธอขยับโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ศิลปะแนวใหม่อะ พวกมึงอะไม่เข้าใจเรื่องงานอาร์ตหรอกคุณผู้ชม มึงต้องศึกษาให้เยอะนะ ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้ นั่นล่องอะไรนั่นนะ เจอน้อนๆได้ที่งานสีอีสานพาเลทซีคอนศรีนครินทร์คุณผู้ชมนะครับไปโดนไปดู เฉียบแนวใหม่แนวใหม่ลึกลึกลึก เดี๋ยว ทำไมหัวมันมีอยู่แค่นั้นวะนั่นน่ะ ดูตัวดิ เนี่ย อารมณ์อย่างเงี้ย และเสียงโคตรบูลลี่เลย เฉียบ เฉียบอะ กินน้ำแป๊บนึง ไอ้คลิปวันนี้โคตรดีนะ ตา พระนี่ โอ้โห โอ้โห นี่ แล้วมึงดูแคปชั่นโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดทีเด็ดกูตีสี่ ไปงานอะไรมาคะทำไมใส่ชุดเหมือนกันเลยเขาเป็นพระฮะ เฉียบ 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 เขาเป็นพระนะก็เลยชุดยูนิฟอร์มเหมือนกันลูก
แม่ค้าอันนี้อะไรอะคะ
อะไรอ่ะ
จิ้งเหลนเหรอคะ
แมงจิ้งหรีดจิ้งหรีด
กินได้ไหมคะ อ๋อพอดีหนูเพิ่งมาจากอังกฤษนะคะหนูไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าอะค่ะ
จิ้งหรีด อ๋อครับ
อย่างนี้คือ
อร่อยนะจิ้งหรีดนะทอดใช่ไหมจิ้งหรีดทอด
number one เหรอคะ คือแน่ใจใช่ไหมคะว่ากินได้นะ
กินได้ครับกินได้
สามสี่เหรอคะอ๋อพอดีหนูว่าหนูจะลองไปกินดูอะแต่ว่ามันจะไม่เป็นอะไรนะคะ
อ๋อเขา มาจากเมืองนอกคุณผู้ชม เขาน่าจะไปอยู่เมืองนอกนานครับแล้วกลับมาไทย
สุดยอดเลยใช่ไหมคะ เค็มเหล้าอะไรคะ อ๋อเค็มเรา
<laughs> แม่ค้าเขาก็แนะนำว่าเอาไปแก้ม
อ๋อเค็มเราได้โอเค
กินกับเครื่องดื่ม
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
อะไร
คนละสายพันธุ์คนละสปีชีส์
อ๋อคนละแบบ
โอเคอันนี้ชิงรีดอันนี้อะไร อันนี้คือ
ตัวอะไรอ่ะ
แมงจีซอน and จิงรีด โอเคงั้นเอาค่ะใส่ถุงมาเลยไหมค่ะเอามาโอ้อย่าซาเดี๋ยวจ่ายเงินโอเค
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวแอปสเนียนเจอ ท่อแม่คุณ เนียนมาก
อันนี้คือ แมงจีซอน and จิงรีด โอเคงั้นเอาค่ะใส่ถุงมาเลยไหมค่ะเอามาโอ้อย่าซาเดี๋ยวจ่ายเงิน
แม่สำเนียงเป๊ะเชียว ชอบอ่ะโอ้โหแล้วดูชื่อช่องนะ มินซี่ เบิกบานนะ อุ้ยเขาติดตามผมด้วยจัดไปเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ ขอบคุณมากอะ ชอบ แหมเนียนจริง เฉียบ เฉียบ เฉียบเป็นเรื่องเป็นราวทำเป็นไม่เคยกิน
ความกล้าแสดงออก 3. นักเรียนมีการมีปฏิสนธิที่ดี ต่อกัน สามารถส่งเสริม
ปฏิสัมพันธ์นะ คุณครูครับคือ ปฏิสัมพันธ์กับปฏิสนธิเนี่ย
ทำไม เพื่อ
คุณครูน่าจะทำงานเยอะ สอนหลายวิชาไหนจะออกข้อสอบดูแลเด็กๆอีกอะถูกป่ะเบอร์ฮะ เอ๊ะหรือคุณครูตั้งใจเล่นมุกนะ เฉียบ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 อะชอบ โอ้ยขี้มูกไหลเลย โอ้ ฮะ เดี๋ยว มึงร้องอะไรเนี่ย ไม่ คือ กูจะได้อินตามไง หรือว่า คือเดี๋ยวนี้เพลงล็อกอาจจะไม่ได้เน้นเนื้อก็ได้ไง อะไรกันครับเนี่ย เฉียบ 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 เฮ้ยโอ้ยเหนื่อยว่ะ โอ้ยเหนื่อยว่ะต่อ โอ้โห มาดิ โอ้โห นี่ โชว์ประสิทธิภาพลิ้นนะ มาพร้อมแคปชั่นหนุ่ยลิ้นซิ่งอะ
โลกใบนี้
นี่ ลิ้นซิ่ง เฉียบ เฉียบ นี่ใช่นักแสดงโกเทโยมไหมครับไม่ใช่อะ ประสิทธิโชคเหรอ
กูจะหลอกให้คนตูดลุกตั้งเป็นหน่อไม้ฝรั่งเลย ในฐานะที่ไม่เรียกกูประสิทธิโชค
ไม่ใช่ คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คนมีอยากกักคนรอชักมีอีกเยอะฮะ แม่ Time stop ฮะ นี่นาฬิกานี่ใครๆก็อยากได้กูอยากได้มากกว่านาฬิกาเบนเทนอย่างเงี้ย เฉียบ เฉียบ คนดูแม่งคิดกูบ้ากามอยู่
นี่ค่ะ เกรดหนูรอเรือ
อุ้ย รอกับมส
รอเรือ
รอก็ติดรอ
รอเรือคือรถค่ะรถค่ะ
รอเรือเลิศ มส
ไอ้รอเรือพ่อไม่ติดใจหรอก
หมดสิทธิ์สอบ หมดสิทธิ์สอบฮะ
ไอ้มอสอนี่แหละลูก
ก็เหมาะสม
ฮะเหมาะสมฮะ
เหมาะสมที่จะเป็นนักเรียนตัวอย่าง
นี่ใครที่มีรอเป็น10 ตัวนะมึงเลิศเลิศนะมสเนี่ยไม่ใช่หมดสิทธิ์สอบนะเหมาะสมฮะ ไอ้หนู
ไม่ใช่หมดสิทธิ์สอบเหรอลูกฮะไอ้มอสอเนี่ย
พ่อไม่รู้จริงเนี่ย
พ่อแก่แล้วไงมสเนี่ยเหมาะสมฮะ เฉียบเฉียบ เฉียบชอบว่ะ ต้องทำความเข้าใจใหม่กันนะพวกเราอ่ะโอเคป่ะรอติดรอเรมส เหมาะสม เจริญแหละประเทศ
ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้เรียกหนูน้องเรียกหนูพี่
ว้าว กูอยากต่อยพวกมึงว่ะ แม่งสักเฉียบ ทำให้อยากแล้วก็จากไปอยู่เว้น บ้านเนี่ยเดี๋ยวกวาดให้ผ้าเดี๋ยวซักให้เสื้อนงเสื้อในกางเกงในเดี๋ยวจัดการให้หมดเลยเธอ ขอเธออย่างเดียวอย่ากระทืบเรานะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแม่งเข่าลอย เธอคือใครเนี่ยเธอคือใครเธอสวยนะแต่เธอโหดฮะ กลัว ขอโทษ ขอโทษครับ เฉียบ เฉียบ เฉียบโอ้โห แม่งมึงได้เสียงเมื่อกี้ไหมไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะเมื่อกี้
อะไรเนี่ยใครกินน้ำไม่มีใครกรอกน้ำเลยเนี่ย
อ้าว
โอ้กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆเนี่ย แทนที่จะมีน้ำเย็นๆกินเนี่ยไม่มีเลยเนี่ยต้องมากรอกเองเนี่ย
ต้องมานั่งกล่องคือมันต้องรอเนาะ
ทำไมกันเนี่ย
ต้องรอกล่องมัน
กินแล้วก็วางกินแล้วก็วางแล้วก็วางเนี่ยนะ ทำไมหนูไม่กรอกน้ำให้พ่อล่ะลูก ทีหลังหนูไม่ต้องกรอกก็ได้นะลูกเดี๋ยวหนูเทน้ำมันหกเลอะพื้นเปียกเดี๋ยวแม่จะบ่นนะรู้ไหมเดี๋ยวพ่อกลับมาเทกรอกเองลูกรู้เปล่า
โอ้โหโอ้โหแหมเจอเบียร์แล้วเสียงเปลี่ยนเลยนะขี้เมานะพี่เนี่ย โอ้ โมเป็นฟืนเป็นไฟลูกไม่กรอกน้ำเปิดตู้เย็นเจอลีโอ ยิ้มแฉ่ง กูเลยจะเชื่อวะ แหม เสียงหวานตาเยิ้ม คอมเมนต์แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนนะ เฉียบ เฉียบ สุดจริงนะ โอ้โห เดี๋ยว
ทำน่ากินมาก
คือ เฮ้ย
จะลองกินนะ
โอ้โห
เฮ้ยแม่งหัว
คุณพี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ภาพกีฬามันๆนะ คุณพี่ โคตรน่ากลัวเลย เจ็บ คุณผู้ชม ดูนี่ดูดิ ตุ๊กแก ตุ๊กแก ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกเหมือนมึงมีความสุขกันนะ หมาเหรอ ไม่ใช่หมานี่มันเสือ อ้าวไอ้หนูแล้วคนในบ้านนะ ไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูเดี๋ยวไอ้หนูมึงรู้ไหมเนี่ยว่ายายมึงนอนเล่นอยู่ในห้องเนี่ย ไม่เสือเว้ย ไม่คือเสือมึงนึกออกปะมันไม่ใช่หมาหรือแมวที่เดินหลงมาเว้ยเสือ This is a tiger มึงเข้าใจปะ เฉียบ เฉียบ โอ้โห โอ้โห
ขออนุญาตใช้คำ
ลองคิดสภาพดิผมต้องไปอยู่ในเนี้ย
คำว่าโคตรนำหน้าสยอง
กูไม่ได้สักเฉียบแล้วกูด่าคนส่งมาด้วยกูด่ามึงด้วยโพสที่มึงคัดมาอีกเว้ยกันเลย <laughs> โคตรน่ากลัวโคตรน่ากลัวเลย อดีตลบไม่ได้เพราะลืมรหัส ภูมินวง เหรอ อันนี้คือเขาเหรอ ภูมินเอ็งลืมรหัสเหรอวะ เรียบร้อยฮะ เหี้ยภูมินเล่นกูภูมินเล่นกู เฉียบเฉียบเฉียบ โอเคครับตอนนี้แต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชม กดไลค์ให้ยังฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดหรือยัง กดยังนะกดดิ ที่ชอบกดไลค์ subscribe ช่องใครที่ไม่ได้กดกระดิ่งฝากกดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ดี